โอเค อ่าก็สวัสดีผมพีกุ้งเอนะครับผมนี่คือเกม Don't Starve Together Uncompromising Mode นั่นเองวู้ฮู้หลังจากครั้งที่แล้วที่เรามาที่ Archive นะครับผมนะทำให้เราได้ค้นพบความจริงอันยิ่งใหญ่นะครับผมนะก็คือใน Archive ของเซิร์ฟเรา bug ครับผม มันไม่มีตัวเรียกไอตัวความรู้อ่ะใช่ไหมเขาเรียก Distillation Knowledge อะไรอะไรสักอย่างหนึ่งแหละที่มันเป็น
เอ่อมันเรียก
ก้อนอ่ะ
Fountain of Knowledge
Okay.
เออมันไม่มี
ใช่มันจะมีสามสี
คือมัน bug จากการสร้างเซิร์ฟเว้ย map เราเนี่ยมัน gen ออกมาแล้วมัน bug นะครับ ตัวส่วน Archive เนี่ยมัน bug คือจริงๆมันจะต้องมี Fountain of Knowledge อยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอ่ะสามอันจะมีสามสีใช่ไหมโอบ
ครับจะมีสามสีก็คือจะมีเอ่อสีเหลืองอ่าสีแดงแล้วก็สีฟ้าอ่า
อ่า ใช่
ซึ่งโลกเราไม่มีเลยสักอัน
ใช่ครับ คืออันเนี้ยผมหาแล้วจริงๆ แล้วผมมา cap ตัวแผนที่เนี่ยไปให้โชว์ใน Discord ของ Uncom เลยเขาก็ให้คำแนะนำว่าเออ ถ้าเกิดเราทำไม่ได้จริงๆเนี่ย อย่าไปเสกตัวเครื่อง Fountain เด็ดขาดเพราะมันจะ bug นะครับผมเสกตัวเครื่องมาได้ก็จริงเนี่ย แต่ว่าต่อให้เอาเวลาเอาไปใส่ในเครื่องที่ต้องแก้ puzzle เนี่ย มันก็จะ bug และเซิร์ฟก็จะหลุดอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอย่านะครับ ให้ใช้ command เรียก blueprint มาเลยนะครับ อันนี้คือปลอดภัยสุด อย่างก็ต้องขอขอบคุณทาง
Okay.
uncompromising mode ด้วยนะครับผมนะ งั้นเดี๋ยวพี่เสกเลยแล้วกัน เดี๋ยวเอาแค่เฉพาะตัวที่เราต้องใช้ก็พอนะครับ โอเคอ่าโอเคได้แล้วนะครับ
Okay.
มันคือ astral detector นั่นเอง astral detector นะครับ
ตรงนั้นมีกองไฟไหม
มีมีมีจุดอยู่ มี Moon Rock หนึ่งอันกับ Thulecite หนึ่งอัน โอเค มีมีเยอะเลยครับ พวกเราได้จาก Ancient Guardian มาเยอะมากนะฮะ โอเค ตอนนี้หน้าหนาวแล้วนะครับ ผมกำลังจะหิวตายแล้วด้วยครับ มีอะไรกินบ้างโอบ
เบรอมีแต่เห็ดเขียวอ่ะ
เดี๋ยวเห็ดเขียวกูแดกไปไม่ได้ ไม่มีหิว
กูจริงจังมากมีแต่เห็ดเขียว
ขึ้นขึ้นเลยแล้วกันไปไป
ขึ้นเลยเอาบูเจมมาไหมวาร์ปกลับเลยเนี่ย
มามามาเอาลงลงลงมาจากวัว ลงลงเออมา
ครับลงก่อน
เปิดไป
อ่ะ
โดด โดดไป โดดดี รออะไรเราเออ
ไอเชียบีฟแทงขวาง
ไป โอเคครับ ก็เท่ากับว่าเราได้เครื่องสำหรับหาตัวอ่าอะไรนะ Celestial แล้วเออ
เอ่อ
มันมันจะต้องหาอีกชิ้นหนึ่งบนพื้นโลกนี้ใช่ไหม
อ่า ครับ
มากลับมาที่ฐานแล้วนะครับ
ถึงถ้าถึงก่อนก่อนก็พอดก่อนนะครับ
โอ้พายุ พายุหิมะมาพอดีเลย เดี๋ยวแป๊บนึงกูหาของกินก่อนนะมาโอเค รอรอรอโอบต่ออ้าวโอบหลุดไปแล้ว
อ้าวเดียว
โอบหลุดไปแล้ว
วายแม่งเลยละเกมหน้าจอกูเพิ่งว่าขึ้น connecting แล้วกูก็จะเข้าไปแล้วเกมก็จะบอกว่าไซ you disconnect from server อะ
ไซ จีสมาแล้วมาแล้วขึ้นขึ้นโอบจอยแล้ว
อ๋ออ๋อกู disconnect จากถ้ำไงแล้วก็ <laughs> เรือ
อ๋อโอเคโอเค แต่ก็ถูกนะว่าตามหลักมันก็คือสองเซิร์ฟเวอร์นั่นแหละ เอาจริงๆนะ ผมอยากเจอหมาหมาน้ำแข็งเยอะๆเลยจริงๆผมอยากได้ gem สีฟ้ามากเลย gem สีฟ้าแม่งโคตรน้อยเลย gem สีแดงแม่ง stack กว่าๆแล้วเนี่ย
แม่งเลยแล้วประเด็นคือ จะสู้แคปคิงเนี่ยม่วงง่ายสุดใช่ไหม
อืม ถูก
เออแล้ว gem ฟ้าแต่สุดท้ายก็ต้องใช้ gem ฟ้ามามาฟีดมันอยู่ดีนะทำ Ice Staff อ่ะอันพอดเลยครับหรือเราจะซ่าใส่ gem แดงดี
เฮ้ย อือหือ เลือดแม่งเกือบ
กว่าจะตาย
เลือดแม่งเกือบแสนเลยนะเว้ย ใส่เจมแดงเนี่ย
เออแม่งเลย
อือหือ เอาว่ะ คือ คือถ้าไม่ติดว่าเวลานานนะ คือสบายอ่ะ
อ่ะมาแล้ว
เอ้ย แต่ แต่ถ้าพูดตามหลักแล้วอ่ะ เจมแดงกับเจมม่วงอ่ะ ก็จะเป็นเจมที่สู้ง่ายสุดแล้วนะ
ใช่ใช่
มีแค่เลือด อ่ะ โอเคเข้ามาแล้วใช่ไหมโอเค
ไอ้ ไอ้เชี่ยคอมผมเหมือนจะระเบิดไอ้เชี่ยปิงแดงแจ๋เลยไอ้เชี่ยมึงมีเส้นอะไรขึ้นกระพริบบนหน้าจอกูไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ว่ามันไม่ใช่แล้ว
Come on man
เฮ้ยเฮ้ยน้ำแข็งขึ้นแล้ว เร็วมากกูได้ยินเสียงไก่โง่
เดี๋ยวเดี๋ยวไก่โง่เอาแม่งแดกไปแล้วโอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยแว่นดำกูอยู่ไหนเนี่ย
เออว่ะใช่แว่นดำกันได้นะ เราได้ค้นพบความจริงว่าแว่นดำสามารถกันพายุหิมะได้นะครับ อยู่นี่อยู่กล่องนี้อยู่กล่องนี้ใส่เลย
แว่นดำเนี่ยใส่ปุ๊บเนี่ย
easy
เอ็ม ไอ บี เลยอะ
ไอเชี่ย
แต่ไม่ใช่ Men in Black นะแต่เป็น Merm in Black
<laughs> เมอร์วินแบล็กโอ้ยหนาวหนาวหนูมาเฮ้ยอะไรอ่ะมันไม่มีเสียงเตือนเลยไม่เหรอเฮ้ยมันมันเปิดของเหรอ
เอา ฝากใช่มันเปิดได้
โอ้เดี๋ยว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 หนาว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 โอ้อืมหวดหวดหวดได้หวดดีหวดได้หวดดีโอ้ป้าจะตายแล้วโอ
มันเปิดได้ พี่พี่พี่ห้าวิไอ้ห้าปีห้าปี
้ อืมหวดมานี่อืมขอได้ตีแค่นั้นแหละขอได้ตีอืมห้าปีห้าปีห้าปีก็พอแล้ว
โอ้ยโอ้ย หนูเต็มเลยยังไม่หมดอีกเหรอ
ยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้รังหนูตรงนี้
เว้ยเอ้ยขุดหน่อยขุดหน่อยเดี๋ยวแทงเดี๋ยว
แป๊บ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  อืมนั่นแหละอืมอืมตายตายตายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนาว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 
หนาวหนาวเว้ยหนาวหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดกดก่อนไอ้เชี่ยต้องรีบขุดรังหนูออกแล้วเนี่ยมันเกิดเรื่อยๆโอเคขุดแล้วออกแล้วออกแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
ขุดเลย กำลังกำลังไล่ตี
อย่ามาเข้ามาอืมอืมตายโอเคเคลียร์เคลียร์เคลียร์
ไอ้ฟัน ไอ้เชี่ยตกพี่พี่
ฮะ
เมื่อกี้เว้ยกูเห็นฟันในกองหิมะกูก็ตกใจที่ไหนได้
อะไรกัน เฮ้ย อะไร
ฟันไฟเย็น
อ๋อเฮ้ยเก็บหางหนูใช่เราต้องเอาไปทำสู้บอสใช่ไหมเอาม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 าตอนนี้เราต้องการน้ำแข็งเยอะๆเลยนะอย่าลืมทำไอ้นี่ด้วยนะของสำคัญทำสปริงเกอร์นะครับผมนะ
เออใช่ใช่ใช่ อ่าใช่เนี่ยฤดูหนาวกลางคืนยาวๆแบบเนี้ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะเลยแหละที่เราจะไฟ Eye of Terror
เฮ้ยใช้ได้โอเคครับ Astral Detector เอาทำไว้สักสองอัน
อันเดียวก็พอครับเออเอาจริงๆ
เอาละอันเดียวพอละ โอเค
เพราะว่ามันใช้หนึ่งต่อหนึ่งใช่ปะล่ะเราสามารถทุบมันออกมาตอนที่มันเหลือใช้ครั้งเดียวได้แล้วเราได้ของคืนมาหมดเลย
อร่อยไปละ เฮ้ยใช่เหรอโคตรโกง
ใช่
โอ้ไม่กอด
แต่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง Don't Starve ปกติมันทำอย่างนั้นได้แต่
ฮะ
uncompromising อ่ะ
ได้ไหม
ไม่รู้แต่เราจะแต่เราจะอนุมานว่ามันทำได้ไปก่อนแล้วกัน
อ่ามาเดี๋ยวผมไปตีน้ำแข็งก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวระหว่างทางเนี่ยอาจจะหาไอชิ้นส่วนนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะ
เดี๋ยวไอ้เชี่ยในตู้เย็นไม่มีอะไรแดกนี่หว่า
นี่ไง ก็บอกให้แกะ bundle ไงใน bundle น้ำผึ้งเป็นร้อยเลยอ่ะกินให้อิ่มเลยเดี๋ยวลองหา
แป๊บนะ
Astral Detector ด้วยเลยแล้วกันนะฮะเอาว่ะเอาว่ะมันทำงานเร็ว ยังไง อ๋อ มีลูกศรชี้ มันใช้ได้สิบครั้งเองเหรอวะ
Okay.
โอ้
ใช้ได้สิบครั้งครับแต่พอเหลือครั้งสุดท้ายก็วางแล้วก็ทุบออกมาก่อนที่มันจะนั้นนะเออ
โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ย แต่ว่าของที่ค้ามันใช้ Moon Rock หนึ่ง Turret หนึ่งแบบนี้ก็เท่ากับได้คืนมาหมดเลยเปล่าวะ
มันได้ครึ่งหนึ่งแต่ด้วยความที่ว่ามันใช้อัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งมันก็เลยได้คืนมาหมดเลยไง
โคตร โอ พี โอเค น้ำแข็งมาแล้ว มาแล้ว ได้มาสี่สิบอันก่อนตอนนี้ เอาสี่สิบอันนี้ไปทำสปริงเกอร์อย่างไวเลยโอ้
ไม่งั้นกูจะอดตายเดี๋ยวนี้แหละเฮ้ยไอเชี่ยไอเชี่ยนั่นเกิด
อะไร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 
ไม่
เดี๋ยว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 
อ้าไอตัวนั้นน่ะเฮ้ยอย่าอย่ายุ่งกับกอมเมอร์นะมึงไอเชี่ย
เรา
bug zapper กูอยู่นี่
มา มาแล้ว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 หวดหวดโอเค ตาย
วันที่ร้อยเก้าสิบเอ็ดเป็น full moon แสดงว่ามันใกล้ new moon แล้วสินะ
New Moon เป็นวันที่สามร้อยแปดสิบเอ็ดอ่ะ
Shadow Peak อีกสักรอบไหมล่ะ
อ่ะได้สบายสบายอ่ะโอเค เดี๋ยวลองหาไอ้ Astral Detector ด้วยเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห แม่งชี้ตรงไหนนะมองไม่เห็นเลย
ไอเชี่ยขาวชิบหายแล้วแม่งไม่น่าจะเป็นฤดูที่อันนั้นเลยนะเนี่ยจริง
มันชี้มาจุดนี้อ่ะโอเค งั้นต้องตรงนี้แล้วแหละอ่ะตรงขี้นี่เลยอ่ะมึงวัวเป็นงานชี้บอกเราแล้ว
ๆวัวใบอะวัวใบที่
เฮ้ยเฮ้ยขุดแล้วขุดแล้ว
โอเคแสดงว่าได้แล้ว
ขุดแล้ว เรียบร้อย โอเค ชิ้นมันต้องใช้กี่ชิ้นนะ
สองปะ
สองโอเค
ถ้าจำไม่ผิดของที่หายต้องหาสองชิ้นเออ
โอเคครับ
เอาเอากลับมากองไว้ที่บ้านก่อนก็ได้นะ
Celestial Sanctum Ward โอเคมาแล้ว โอ้พี่เจอแล้ว ชิ้นสุดท้าย มันมีสองชิ้นใช่ไหม
โอเค ครับครับเห็นเขาบอกว่ามีสองชิ้นเออ
โอเค เรียบร้อยครบแล้วมั้ง นี่อยู่นี่ Celestial Icon อยู่นี่ โอ้หนาวอ๋อหิว
แบบแบบพี่นะ
หิว
กูเกลียดพายุหิมะ
<laughs> โอเค กูว่าเกลียดเหมือนกันให้ตายเถอะ
แม่งเอ้ยกูบอกเลยเนี่ยถ้าเป็นวินโลในแข็งตายเรียบร้อยอ่ะ
<laughs> แข็งอยู่ตรงนั้นแหละไอ้เหี้ย
เออแบบเป็นสาวน้อยขายไม่ขีดผู้น่าสงสารน่ะเนี่ยคนอื่นถามว่าถามว่าแบบหิมะตกหนักมากเลยวินโลหายไปไหนหิมะก็เจอวินโลนอนแข็งตายในกองหิมะเพราะกอดหมีเบอร์นี่เออ
<laughs> โอ้อยู่ไหนเนี่ย หนาวตายไปเนี่ย
ยืนอยู่หน้าแคมป์ไฟแบบหนึ่งนะ
โอเคอุ้ยได้กล่องว่ะ ว้าว
เอา stone fruit โตอีกแล้วอ่ะ
เอ้าสรุปคือยังโตในหน้านี้เหรอเออดีนะ
ดีแล้วแหละกูจะได้ไม่อดตายกูจะอดตายแล้วเอ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าพอไหวก็ตี
Okay.
Eye of Terror ซะหน่อยก็ได้มั้ง
อ่า
Okay.
โอเค ได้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 โชว์
แล้วก็ New Moon ก็เออตีอะไรนะ Shadow Peak อีกสักรอบหนึ่ง
อ่าโอเค เอาฮาวเดียชุดเทียสได้ไหม
เออ
ถ้าเกิดเอาไปวางไว้ตรงตรงหน้าถ้ำมันจะดีกว่าหรือเปล่าวะ
ไอ้เชี่ยกลัวมันจะโดนแทะจนตายดิ
เดี๋ยวเลือดมันพันห้าเลยนะ
แต่มันออกมาเรื่อยๆนะ
เดี๋ยวนะ กูลืมสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะ
สิ่งสำคัญคือ
มันต้องไปทำข้างล่าง ต้องไปทำในรูน
พี่ก็มีไปรูนอยู่ไม่ใช่เหรอ
กูไม่มี มึงลืมเหรอ กูย่อยไปแล้วไงจำไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวพี่ย่อยในรูนเหรอ
ก็ย่อยตอนนั้นไงที่บอกไงว่าต้องย่อยในรูนเพื่อที่จะวาร์ปอ่ะ
ใช่ใช่แต่
เออ มันต้องย่อย
อ๋อพี่ย่อยอันในรูนเหรอผมนึกว่าพี่ย่อยอันอื่น
เอา how d you เทียบต้องใช้อะไรบ้างนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป craft เลยก็ได้
จำไม่ได้อะแต่ที่แน่ๆมีตาเดียวขอบกับเขาแน่ๆ
อ่ะเดี๋ยวเอาไป
เขายังไม่ได้ unpack เลยมั้ง
มีอะไรในรูนที่เราจะ craft อีกไหมสร้อยแสงไหม
เออสร้อยแสงสร้อยแสงใช่
เออเดี๋ยวพี่ไป
Okay.
ใช่
ทำสร้อยแสงเลยแล้วกัน สร้อยแสงดีนะ
สอง
เวอร์ชันนี้คือไม่แตกด้วยนะครับ
สองเส้น
คือดีมาก
ปกติอะมันจะแตกถ้าเหลือศูนย์เออ
ใช่ แต่นี่คือเป็นศูนย์ก็ไม่แตก
เออทำใหม่เลยเนี่ยไอไอที่ที่ว่าเพิ่มอะไหนๆเราก็กลับมาแล้วเคี่ยววอลลัสอะไรไทม์พีทก็ทำได้เนี่ยเพราะไอ้นั้น
Okay.
มี
เยอะเลยใช่ไหมล่ะ
มีอยู่ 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 อ่ะ ไป ไปตรง rune นะฮะ ไปตรงเครื่อง craft ไอ Pseudo Science Station นะ เอ๊ะ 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 อยู่ดีๆเว้ยโอบแบบเลดโกเวอรี่โต
no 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 no
มันอาจจะเป็นเลดโกเวอรี่จริงๆก็ได้หรือเปล่า เป็นไปได้ป่าวะ
มันเปียกหรือเปล่า
เปียก
ไม่ใช่แล้ว <laughs> หน้าหนาวแบบนี้ไม่ใช่แล้ว
<laughs> How did shoot tears อ่า เรียบร้อย เอาว่ะ ได้ของดีแล้ว โอเค อันต่อมาต้องใส่สร้อย
อ๋อ
อ่ะ โอ้ บอสแม่งแทบจะยืนแนบหน้ากูเลยเนี่ย
เลียหน้าแล้วบอกว่านี่มันรสชันคนค่าสติน้อย
เดี๋ยว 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 ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเร็วอย่าเพิ่งอ้า
มาร์คมาร์ค มาร์คมาร์ค มาร์ค rune ไลท์อิท โอเค ไปกลับบ้าน อ่า โอเค ได้ How did shoot tears มาแล้ว แล้วก็สร้อยแสงสองอัน โอเค สร้อยแสงสองอันนะ บอกเลยว่าสร้อยแสงนี้จะมีประโยชน์ในการสู้กับบอสอีกหลายๆตัวเลย
ทำของกินก่อนแป๊บ
Okay.
อ่า โอเค
ผมได้เม็ดเม็ด stone fruit มาอีกแล้วอันหนึ่ง
ไอหมอนี่ โอกาสแม่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์เองนะเว้ย
เวลากูเปิดกาชากูอยากได้แบบนี้บ้างจัง
ลงมาแล้ว บอสมารอต้อนรับเลย
เอ๊ะหมามาวันนี้หรือพรุ่งนี้นะ
วันนี้เมื่อเช้าเลยอ่ะ สดๆร้อนๆฮ้อนๆเลยอ่ะ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยแล้ว เอ๊ะ ทำทุเลไซคาวเลยไหม มีคลับกับคาวอยากเอาอะไร
อ่ะ โอ้โหต้องคลาวอยู่แล้วเพราะเรามีสิ่งนั้น bug zapper
เอาคลาวมา <laughs> Secret Weapon เนี่ย
เอามาแค่สองอันก่อนก็ได้
เอามาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ แต่จริงๆเราทำเพิ่มได้ไหม เราทำเพิ่มได้นะครับผมนะ ทุเลไซข้างบนยังมีอยู่ โอเค กับ basement ชุบ โอ้โห ในนี้ยังมีทุเลไซเหลืออีกนะ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่ถ้าพี่กับพี่ warp เนี่ยคือจะไป basement ใช่ไหมที่พี่ไปจะไปถึงอ่ะ
ตอนนี้อยู่ข้างล่างใช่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 
เออไม่ได้ฮะมันต้องเช้ามันใช้เห็ดแดงครับ gas mask อ่ะ
อ๋อ เอากี่อัน
เออมันใช้สองมันใช้สองอันต่อต่ออันเอามาสี่อันเลยครับ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ ทำไม map กูมันเห็นหมดเลยวะ เฮ้ย โอบ map กูเปิดได้ยังไงก็ไม่รู้
โอ้ wait a minute
Hold up wait a minute เดี๋ยว
ไอเชี่ยมัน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  bug จาก save ปะวะ
อันนี้ผมไม่รู้นะ เพราะว่ามันเซิร์ฟเวอร์มันร่วมหรืออะไรเปล่าไม่รู้นะ
เพราะเพราะว่าเพราะว่าบางทีอ่ะเออเราจะมีเราจะมี save แยกจากตรงเนี้ยเออเราก๊อปแยกออกมาเพื่อแบบเออแบบลองนู่นลองนี่อ่ะเออ
อ่า เออ ไป test มง test mod โอเคฮะ ขออภัยด้วย เราไม่ได้ตั้งใจจะโกงหรืออะไรนะฮะ อ่า โอเค ได้แล้ว คาถาเรียกแสงกับทุเลไซคาว นี่เราอัปเกรดของแบบเบิ่มเบิ่มไปเลยนะโอบ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Okay.
เออถ้าเห็ดแดงค่อยก็ได้ครับถ้าอย่างนั้นอ่ะเพราะว่าคืนนี้เราอยากจะ
เราจะทำอะไรก่อนไหมตอนเนี้ย
สู้กับ Eye of Terror
อ่า โอเค ได้เลย มานี่ เก็บของแล้วฮะ เตรียมกงเตรียมเกาะเลยทั้งนั้นน่ะ
แป๊บนึงนะปลูกผักก่อนเดี๋ยวมันมีอะไรกินโอเคแป๊บนะมีแคมป์ไฟเลยครับไปไปเลยไปเลยไปตรงนู้นเลย
ป่ะป่ะป่ะ
เออผมกดยาแล้วกัน
เลสกูมา เฮ้ย เดี๋ยวเทอร์เรียมละลืมยัง
อยู่ในกล่องอ่ะผมบอกให้พี่หยิบมาหยิบนะฮะ
อ่ะมาละมาละ มาละ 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 ไปฮะเตรียมสู้
ไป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 
ค่อยที่นี้
แม่งเลย
พายุหิมะ เออ อดแล้วล่ะโอบไป กลับหรือสู้เลย
สัตว์
สู้ไม่ได้ปะ
เอาเลยมาสู้แม่งเลยเนี่ย
เอาเลยเหรอ เย็ดเข้คนจริงว่ะ
เหี้ยเอาก่อไฟสักสองกองอ่ะเออ
ไปครับ เอาจุด ทัช เข้ามาทัชหน่อย อัดไฟไว้ โอเค
You feel an evil eye watching you
เอาว่ะ ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอเค ไฟสองกองเนี่ยแหละครับ มาแล้ว
มานู่นแล้ว
มาแล้ว อืมยังไง เออ เอ้ย หลบ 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 ได้ป่ะอบ อืม
ได้อยู่ได้อยู่
อืมอืม อ้า โอ้ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเตตัวเล็กให้
เฮ้ย จริงๆ กูน่าจะวาร์ปนะ เออ ใช่
ตึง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 หลบหลบ
อืมอืม วาร์ป โอ้โห หล่อเท
โอ้โหยังหล่อเท่
่ อืม หวด เฮ้ย เฟสสองแล้วเฟสสองแล้วเหรอโคตรเร็ว
เฟสสองแล้ว
ไประวังนะ อุ้ย ไซส์ ว้า เกือบโดน
ไปโอ้ยมัน
เกือบเฉียดหน้า อืม ยังไง เออ เอ้ย เฮ้ย โอบระวัง
เอ้ยแหลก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 
เอ้ย
อะไรอะไรอะไร
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อะไร
เอ้ย
อะไร
เอ้ยโอ้ยโดนโดนโดน
กูบอกเลยเนี่ยไอ้สัส แม่งเอ้ยกูกำลังจะพูดเลยว่า
ไม่โดน
เทคนิคเดิมๆหน้าตาคุ้นๆเหมือนไอ้นั้นอ่ะเหมือนของเหมือนของดากอนไฟอ่ะ
เหมือนในเทอร์รี่ อ๋อ ไอ้หลบมือจุก เดอะจุก จะตายแล้ว ตาย เรียบร้อย
เด็ด
easy ว่ะ โอ้โห Eye of Terror
เย้ เก็บของเก็บของ
เรียบร้อย หมด หมด เคลียร์ เคลียร์
มีหมวกหมวกหมวก
เอาว่ะ หมวก หมวกสุดแจ่ม
ใครใครจะใช้ก่อน
ให้โอบไปก่อนแล้วกัน โอเค
โอ้ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยหมา หมา หมา หมา
ชิบเป่งเลย
ไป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 หมามาแล้ว
จุดไฟหน่อย
แป๊บนึงกู
ชิบหายแล้วจุดไม่ได้
โอ้โอ้ โอ้
เฮ้ยแหลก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 
โอ้เอ้ย โอ้ แข็ง โอ้โอ้
เฮ้ยโอ้ทำไมแหลกแหลกแหลกไอ้เชี่ยแหลกทำไมแหลกอย่างงี้อ๋ออ๋อ
โอ้โอ้
ไอ้เชี่ยหมวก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 กูหมวกกูจะแตกไอ้เชี่ยเดี๋ยวแหลก
โอ้ โอ้ ไม่ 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 หนีเร็ว
เปลี่ยนหมวกเปลี่ยนหมวกไอ้เชี่ย
เร็ว โอ้ โอ้ กูตายอ้า
โอ้ อ๋อละแข็งอะแหลก
ตายแล้ว เออ ของเยอะ
พี่ผมว่า
โอ้ ตายแล้ว
เออกูตายตายแน่ๆกูแหลกเออค้างเออ
โอ้หลุดมา นอกจากตายแล้วยังหลุดด้วย
ไอ้สัส
โอ้
สัส
วันนี้มันอะไรวะเนี่ย
อืม เป็นธรรมเนียมฆ่าบอสได้
ต้องตายก่อนหนึ่งรอบ
ต้องตายก่อนแม่งเลย <laughs> ทุกตัวเลยเดียขอบก็รอบนึงมุดกูดก็อีกรอบครั้งที่แล้วเอนเชียนการเดียนกูก็ตาย ฟุตเค้กให้หมวกกินได้ไหม
เอ่อ ของที่กินได้หมดหรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะ
ให้ตั้งหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย
โอ้ โคตรดี ได้ทุกอย่างเลยเหรอ
เยี่ยมไปเลย
แล้วล็อตล่ะ
น่าสนใจ
เดี๋ยวนะถ้ามันให้ล็อตได้เนี่ย
ให้ได้ว่าสิบ
เดี๋ยว
สองเปอร์เซ็นต์เลยนะ
สิบสองเปอร์ โคตรโอพี
สิบสองเปอร์นะ
ล็อตเต็มบ้านเลยเนี่ย
โอ้ ลดเยอะมากบอกเลย
เอาว่ะล็อตมีประโยชน์แล้วทุกคน
โอ้โหแหลกแบบแหลกจริงจังมากอุ้ย
ของมันเยอะของมันเยอะมึงต้องเคลียร์วีดออกอ่ะเออถ้าอยากให้แหลกน้อยลงอ่ะ
เอเชียต้องบอกลาเลยนะวีดลาก่อนวีดอย่างน้อยเราก็เคยต้องการนาย
แต่ not now anymore โอเคเอาเนื้อนี่เนื้อเต็มเลยเนี่ยโอบอกจะทำสัตว์เลี้ยงลูกตาใช่ไหม
ใช่
แต่ว่ามันไม่มีไข่แล้วนะ
โฮโฮไข่อะมันหาง่ายจะตายพี่รู้ใช่ไหมผมหมายถึงอะไร
ไอเพนกูถูกไหม
เออพรุ่งนี้เช้ามาผมเลยกูสตาร์ทรถถังไปไล่ล้างบางแม่งเลย
<laughs>
กูจะพังเข้าไปแล้วบอกหยุดอย่าขยับพวกแม่งนี่คือการปล้นส่งไข่มาอ๋อแล้วก็พอได้ไข่ปุ๊บกูจะฆ่าพวกมึงด้วย
เฮียเฮียเอ้ย ทำไมมันดุจังวะ
นี่ไม่ใช่แค่การปล้นธรรมดาแต่นี่คือการฆ่าชิงทรัพย์
อ่ะเรียบร้อยบอสตายไปหนึ่งตัวครับแม่ ส่วนหลังจากนี้เทอร์เรียมเราต้องรออีก เท่าไหร่วะ
สิบห้าวัน
สิบห้าวันโอ้โห โคตรนานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้เหลือเวลาอีกห้าวันนะจะหมดฤดูแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กูเหมือนไม่ได้อัดอะไรเลยวะเนี่ย
นั่นดิ
เฮ้ยวันนี้ new moon ทำรูปปั้นทำรูปปั้นเร็วทันไหมเนี่ย
ชิบหายแหละ ใช่แป๊บหนึ่งผมคราฟได้อยู่
โอ้ไม่กอดเอาละงานด่วนละงานด่วน
ช่วยช่วยผมขนออกหน่อย
ได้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 
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เฮ้ยสั่นแล้วกลางคืนแล้วโอ้หนาวแล้วโอบขนเร็วสองตัวนี้เร็ว
กำลังกำลังไอ้เช่อะไรอย่างงี้กระเป๋ากูอยู่นี่อ่าเวแหละ
อ่ะขนไปเร็วเร็วเร็ว ดังทันอยู่ดังทันอยู่รีบเร็ว
ไอ้เชี่ยไฟไฟไม่มีไฟกูลืม
หมวกไอ้หมวกหมวก
พี่เอาไฟมาเร็ว
เร็ว
จะไล่ใจกู
โอ้เกือบ
เจี๊ยบ
เกือบแล้วได้ได้ได้อยู่ได้อยู่ขอแค่ตีมันก็ไอ้นี่อยู่มันก็ยังอยู่ตรงนี้แหละ
อ่า
เอาของโอเคตี
คอนคอนเลย
เออ โอเคที่เหลือแตกหมดแล้วว้าว
เฮ้ย
ไปเดี๋ยวหมวกหมวก
ไอ้เชี่ยแหลกอีกแล้วมึงมึงมึงไม่ใช่เรื่องเดี๋ยว
เดี๋ยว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 มึงแหลกตอนนี้ไม่ได้ โอ้ โว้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  ไหน ไหน
Get your ass back here night
ไอโอระวังลูกระวังลูก เงย
หนาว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 
โอ้ เฮ้ยไอตัวนั้นมา อืมอืมอืมใช่เวลาไหมอืม
เวทเลย
โอ้ โอ้ระวังอะ
โอ้ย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 
โอ้ ตายตายตายโอเค
เติมไฟหน่อย
ได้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 เออไหนมึงวิ่งเร็วมากโอเคเติมไฟอยู่เติมไฟอยู่
หนาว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 
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว โอเคขั้นสองแล้วขั้นสองแล้วระวังนะ เอ้ยโอ้
เออบิชอปบิชอปอย่า
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแหลกเฟรมโอ้โอ้โอ้ my god
ไอ้แหลกเซฟอ่ะแหลกเซฟ
ตี ระวัง
เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ย
เอ้ย หวดหวดเอ้ยโอ้ระวัง
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยค้าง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 
ไอเชี่ยเอ้ย โอ้ my god โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหกูเกือบตายเดี๋ยว กดเวลาก่อน โอ้โหแม่งเอ้ยไฟหายตอนนี้พอดี
เฮ้ยค้างอีกแล้วมึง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 จะช้างตอนกูสู้
มึง โอ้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 โอบโดนโอบโดนโอ้
พี่ครับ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 ยี่สิบแปดยี่สิบแปดยี่สิบแปด
โอบหนีไปวิ่งหนีไปวิ่งหนีไปเรื่อยๆกูตีบิชอปกูตีบิชอปอยู่
ดีแทงมันเหลือมันเหลือร้อยเดียวแล้ว
โอ้ หนี อย่าให้มันตายเด็ดขาดเลยนะ
ไอ้เชี่ยแล้วมันกระตุกแบบกระตุกสัตว์อะไรกระตุกแบบเกมกูอะเชี่ยอะไรเกมเป็นเชี่ยอะไรเนี่ย
ไม่นะ เรียบร้อยตายโอ้ my god โอเคครับ
โอ้
ครั้งนี้น่าจะจบไปเท่านี้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าคอมโอบแม่งแหลกมาก โอเคครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ subscribe ได้หลอดคอเดวิวด้วยนะครับผมนะ ตอนนี้ไปแล้วครับผม